สวัสดีครับ ต้อนรับสู่ PODCAST HR Talk กับผมประคัลภ์ ปัณฑพลังกูรนะครับ ท่านผู้ฟังคิดยังไงกับเรื่องเกี่ยวกับ การบริหารค่าตอบแทนขององค์กรครับ ว่าจะต้องให้ ผู้จัดการฝ่ายทุกฝ่ายเข้ามามีส่วนร่วมก็คือกระจายอำนาจออกไปในแง่ของการกำหนดค่าจ้างค่าตอบแทน โดยที่ให้ผู้จัดการแต่ละคนเนี่ยมีอำนาจในการทำตรงนั้นทั้งหมดเลยกับการที่เราดึงบางอย่างเข้าสู่ส่วนกลาง เช่นนโยบายในการจ่ายค่าตอบแทน โครงสร้างเงินเดือน จะต้องถูกกำหนดขึ้นมาให้มันเป็นพื้นฐานสำคัญที่มันแข่งขันได้ขององค์กรเมื่อเทียบกับตลาด จริงๆแล้วในหลักการนะครับ เรื่องของการบริหารค่าตอบแทนเนี่ยผมมองว่ามันเป็นระบบเดียวเท่านั้นนะฮะใน HR ที่จะต้องมีการควบคุมจากส่วนกลางออกไปควบคุมจากส่วนกลางในที่นี้คือตัวบริษัทเอง HR เองครับ โดยเฉพาะผู้บริหารระดับสูงกับ HR จะต้องกำหนดนโยบายตรงนี้ร่วมกันว่าในการบริหารค่าตอบแทนนะ การกำหนดเงินเดือน การกำหนดโครงสร้างเงินเดือน การให้ค่าตอบแทนต่างๆเนี่ย มันจะต้องเป็นนโยบายของบริษัทในภาพใหญ่ที่ไม่ใช่ทุก manager หรือผู้จัดการฝ่ายผู้อำนวยการฝ่ายแต่ละคนจะสามารถจะไปกำหนดเงินเดือนค่าจ้างค่าตอบแทนให้กับลูกน้องของตัวเองได้เลยแบบนั้นคงจะไม่ได้ถูกไหมฮะ มันเป็นระบบเดียวแต่อย่างอื่นเช่นการพัฒนาลูกน้องเนี่ยอย่างเงี้ยHR เองโดยนโยบายยังปล่อยให้กับผู้จัดการให้กับผู้อำนวยการต่างๆในการที่จะวางแผนพัฒนาคนของตัวเองขึ้นไปว่าใครที่ต้องการพัฒนาเรื่องอะไรก็ดูไปแล้วก็ให้ HR เป็น คล้ายๆเป็น center ในการที่จะติดต่อสื่อสารหรือว่าวางแผนหรืออาจจะมีระบบมีเครื่องมือในการที่จะช่วยเหลือให้คนพัฒนาได้นะครับดังนั้นเรื่องของค่าจ้างเงินเดือนเนี่ยมันเป็นระบบที่จำเป็นอย่างยิ่งเนี่ยที่จะต้องดึงเข้าสู่ส่วนกลางแล้วก็มีนโยบายชัดเจน มีหลายองค์กรทีเดียวนะครับที่มีปัญหาเรื่องพวกนี้เรื่องค่าจ้างเงินเดือนก็เพราะเพียงแค่ว่าผู้บริหารระดับสูงอะลอยไปลอยมานะฮะคือไม่กล้าที่จะฟันธงในเรื่องของค่าจ้างเงินเดือนด้วยอาจจะไม่รู้ข้อมูลหรืออาจจะไม่กลัวว่าคนอื่นกลัวว่าลูกน้องจะมองว่าตัวเองใจร้ายอย่างเงี้ยนะครับก็เลยเป็นลักษณะที่ว่าใครมาขออะไรก็ให้มีบางองค์กรที่ผมเข้าไปช่วยเรื่องระบบค่าตอบแทนเนี่ยสิ่งหนึ่งที่เจอแล้วมีความรู้สึกว่ามันไม่ถูกต้องเลยนะครับก็คือผอ.บางหน่วยงานเขาก็ไปทำสำรวจค่าจ้างเฉพาะงานของเขาเลยนะฮะเช่นฝ่ายงานเนี้ยเขาก็ไปทำงานสำรวจค่าจ้างไปเก็บข้อมูลคู่แข่งไปดูว่าคู่แข่งเงินเดือนเป็นยังไงมีใครให้ค่าตอบแทนอื่นๆในตัวอะไรบ้างโบนัสเฉลี่ยกี่เดือนคือทำตัวเหมือนเป็น HR ฝ่าย compensation เลยฮะทั้งที่ HR เองก็มีนะครับมีหน่วยงานตรงนี้ compensation ที่คอยเข้าร่วม survey ซื้อ survey จริงจังเอาข้อมูลมาใช้ในการที่จะสำรวจแล้วก็วิเคราะห์ค่าจ้างเงินเดือนของตัวเองเมื่อเทียบกับตลาดนะต่างฝ่ายต่างทำหมดเลยแล้วก็ส่งข้อมูลมาให้กับ CEO ฮะ CEO ก็นั่งดูแล้วตกลง CEO เชื่อใครเชื่อไหมครับว่า CEO ไม่เชื่อ HR ฟังแล้วรู้สึกไงบ้างครับ CEO ไม่เชื่อข้อมูล HR ทั้งๆที่ก็ HR ก็บอกว่าเนี่ยมีแหล่งข้อมูลมาจากที่ปรึกษาใหญ่นะข้ามชาติก็มีในประเทศก็มีข้อมูลอ้างอิงชัดเจนว่าเป็นที่ปรึกษาที่ทำ salary survey มาค่อนข้างจะเป็นยาวนานหน่อยแล้วก็มีมืออาชีพมีหลักการ แต่กลับไปเชื่อผู้อำนวยการซึ่งไม่รู้ไปเอาข้อมูลมาจากไหนเขาก็บอกเนี่ยไปสัมภาษณ์จากเด็กที่เขามาทำงานที่นี่โดยที่มาจากบริษัทโน้นแล้วก็มาอยู่ที่นี่ก็เลยถามว่าที่บริษัทเก่าอะเขาให้อะไรบ้าง 1 2 3 4นะแล้วก็บางทีก็ไปถามเพื่อนที่อยู่บริษัทคู่แข่งโรงงานนั้นโรงงานนี้เพื่อจะดูว่า บริษัทนั้นเขาให้อะไรบ้าง คำถามคือเราเชื่อข้อมูลเหล่านี้ได้มากน้อยแค่ไหน ถูกไหมฮะ เราอาจจะบอกเอ๊ะเขาคิดขึ้นมาเองหรือเปล่าหรือว่าเราไปเชื่อมุมมองของพนักงานที่มาบอกข้อมูลเราแค่คนเดียวหรือเปล่าคือบางองค์กรก็บอกว่าเนี่ยเราอ่ะจ่ายต่ำแล้วนะเพราะอะไรเพราะเนี่ยพนักงานที่มาอยู่กับเราเนี่ยเขาบอกว่าบริษัทเขาอ่ะให้เงินเดือนเขาสูงมากนะแล้วเราก็ซื้อตัวเข้ามาด้วยอัตราที่สูงขึ้นนั่นแปลว่าคือสรุปจากพนักงานคนเดียวว่าได้เงินเดือนสูงแล้วก็สรุปว่าทั้งบริษัทนี้เขาให้เงินเดือนสูงกว่าเราซึ่งจริงๆในแง่ของการคนที่ถ้าเราพิจารณาดีๆนะฮะคนที่เป็น talent แล้วก็เป็นคนที่เป็นคนเก่งขององค์กรนั่นแหละคนนั้นน่ะต่างคนต่างก็ต้องการตัวคนนี้ถูกไหมฮะดังนั้นค่าตอบแทนต่างๆนานาก็อาจจะสูงกว่า ปกติที่เป็นพนักงานผลงานดีทั่วๆไปก็ได้เราจะไม่สามารถจะเอาข้อมูลคนคนเดียวมาสรุปแล้วก็บอกว่าเราจ่ายต่ำกว่าเขาดังนั้นเราจะต้องขึ้นเงินเดือนให้กับพนักงานของเราทั้งบริษัทเลยโดยอ้างอิงแค่เพียงข้อมูลของคนคนเดียวเนี่ยสิ่งเหล่านี้มันเกิดขึ้นจริงนะครับจนกระทั่งองค์กรนี้ CEO เองก็ไปเชื่อข้อมูลของฝ่ายกอไก่ฝ่ายกอไก่บอกเนี่ยผมไปสำรวจมาแล้วโรงงานนู้นโรงงานเนี้ยมันเป็นข้อมูลแบบนี้จริงๆเขามีค่านู้นค่านี้ให้แต่เราไม่มีเพราะฉะนั้น CEO ครับมันต้องมีค่านี้ CEO ไม่ปรึกษา HR เลยนะครับแล้วก็เซ็นกรึ่งเดียวโอ้โหอีกฝ่ายหนึ่งเอาสิฮะเนี่ยของฝ่ายผมก็ต้องมีค่าวิชาชีพด้วยนะเพราะว่าเราต้องเรียนมาเราจะต้องเป็นอย่างนั้นเราจะต้องเป็นอย่างนี้เพราะฉะนั้นไปสำรวจมาแล้วเหมือนกัน องค์กรนู้นก็มีองค์การนั้นก็มีสุดท้ายก็เซ็นอีกแล้วตึง สุดท้ายตอนนี้ผมมองว่ามันก็จะเริ่มเกิดความระส่ำระสายนะครับแล้วก็ผ่านไปประมาณสักเดือน2เดือนก็จริงไปเป็นจริงอย่างที่ผมคิดไว้เลยว่าเดี๋ยวเขาต้องมีปัญหาแน่ๆในแง่ของความลักลั่นกันในการจ่ายค่าจ้างแล้วมันก็เกิดขึ้นจริงๆนะฮะนี่คือเหตุหนึ่งนะฮะที่ผู้บริหารระดับสูงหรือว่าตัว leader เองเนี่ยไม่ strong พอในเรื่องของ compensation ดังนั้นนโยบายพวกนี้เราต้องดึงกลับเข้ามานะมีอีกประเด็นหนึ่งคือใครมาขออะไรก็ให้เลยนะคือไม่มีข้อมูลอ้างอิงใดๆนะครับอยู่ๆเดินวันดีคืนดีเดินมาบอกว่าเนี่ยลูกน้องคนนี้จะลาออกแล้วครับนายต้องขึ้นเงินเดือนให้เขาหน่อยอย่างน้อยๆก็ต้องจะ 20% เขาถึงจะได้อยู่แล้วก็อ้างอิงถึงเหตุผลว่าทำไมต้องให้ 20% คนนี้พอคนนี้ผ่านไปผมก็พยายามหาข้อมูลย้อนหลังนะฮะพอคนนี้ผ่านไปผ่านไปสักปี2ปีคนเดิมครับก็จะมาบอกว่าเนี่ยจะต้องเพิ่มให้คนคนนั้นนะแต่เป็นคนละคนแล้วนะฮะเป็นลูกน้องคนที่2บอกว่าเนี่ยคนนี้ต่ำกว่าตลาดนะเขาก็จะลาออกแล้วเหมือนกันผมขาดเขาไม่ได้จะต้องเพิ่มให้แล้วตรงนู้นตรงนี้ CEO ก็เชื่อก็เซ็นตุ้มเข้าไป สักพักหนึ่งมันเริ่มวนครบทุกคน เห็นไหมฮะแล้วทั้งฝ่ายก็ถูกยกขึ้นมาเลยว่านี่เป็นการปรับกรณีพิเศษที่ CEO ไม่ได้พิจารณาว่าด้วยสภาพแวดล้อมถ้าเราปรับให้คนคนนี้หรือปรับให้หน่วยงานนี้ไปแล้วแล้วหน่วยงานอื่นล่ะจะเป็นยังไงเขาจะคิดยังไงถูกไหมฮะดังนั้นเรื่องของการบริหารค่าจ้างเงินเดือนเนี่ยถ้าจะทำให้ดีนะครับเราคงจะต้องให้ HR นี่แหละครับเป็น center หลักเลยแล้วก็เขามีหลักการอยู่แล้วในปัจจุบันที่หลายองค์กรเขาก็ทำกันแล้วก็มีผู้ที่ทำ Salary Survey Benefit Survey ซึ่งเป็นมืออาชีพอยู่แล้วด้วยหลักการวิธีทำท่านสามารถเข้าไปพิสูจน์ทราบเขาได้เลยด้วยซ้ำไปว่าองค์กรเหล่านี้เขาทำ survey แบบไหนดีไม่ดีอย่างไรมีใครเข้าร่วมบ้างคือมันชัดเจนมากกว่าที่จะไปให้แต่ละฝ่ายไปหาข้อมูลแล้วก็เอาข้อมูลตัวเองมาอ้างอิงมายันว่าฝ่ายฉันจะต้องเงินเดือนมากกว่าฝ่ายเธออย่างนี้ซึ่งมันไม่ถูกเราคือองค์กรเดียวกันถูกไหมฮะ นั้นเรื่องของการบริหารค่าจ้างโอเคแนวโน้มเข้าสู่ส่วนกลางแล้วก็มีหลักการชัดเจนว่าเราจะจ่ายบนพื้นฐานของค่างานนะไอ้ตัวนี้ก็ตีกันอีกนะฮะค่างานเวลาประเมินเสร็จนะตอนเรามองดูตัวงานมันไม่มีปัญหาแต่พอเมื่อไหร่เอาหน้าคนแปะเข้าไปเมื่อนั้นนะเสร็จทันทีดังนั้นมันก็ต้องมีวิธีการบริหารจัดการว่าถ้าคนคนนั้นทำหน้าที่หรือมีคุณสมบัติที่มันสูงกว่าค่างานตามจ็อบที่กำหนดไว้เราควรจะสล็อตเขาไปอยู่ในเลเวลไหนซึ่งมันก็จะช่วยผ่องถ่ายในแง่ของคนที่มีความสามารถแต่ยังทำงานแบบค่างานอาจจะไม่สูงนักเพื่อมอบหมายงานบางอย่างให้มันสอดคล้องกับความสามารถของเขาดังนั้นเรื่องของค่างานมันไม่ใช่แบบเป็น rigid ตรงไปตรงมาแล้วก็เป๊ะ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 นะฮะถ้าเราบริหารแบบนั้นเนี่ยผมว่าคงจะมีปัญหาในการบริหารค่าตอบแทนเหมือนกันดังนั้นพื้นฐานการประเมินค่างานคือประเมินเสร็จแล้วตาม job พอเรา job ลงตัวทุกอย่างลงตัวหมดละเราเอาคนเข้ามาดูเราถึงจะมาดูเรื่องคนอีกทีหนึ่งเปรียบเทียบชนกับค่างานในตำแหน่งงานที่เขาทำว่าเป็นยังไงแล้วเราก็สล็อตเข้าไปในเลเวลเพราะว่าเราประเมินค่างานเสร็จมันก็มีเลเวลถูกไหมฮะไอตัว slot level นี่แหละบางคนผู้จัดการบางคนก็โอ้โหพยายามที่จะชงลูกน้องตัวเองขึ้นซะสูงเลยนะฮะไปคุยกับ manager ไปคุยกับ CEO ว่าเนี่ยที่ HR ใส่มาเนี่ยมันไม่ถูกต้องลูกน้องผมจะต้องค่างานสูงกว่านี้เพราะ 1 2 3 4 5 คือมันมีเหตุผลต่างคนต่างก็มีเหตุผลมาประกอบแบบเนี้ยสุดท้ายแล้วทุกคนก็ค่างานสูงหมดเลย นะอันนี้ก็เป็นอีกประเด็นหนึ่งที่สมมติว่าเราทำเรื่องค่างานระดับงานเสร็จก็คงจะต้องมีการกำหนดกฎเกณฑ์ให้มันชัดเจนนะครับว่าต้องแบบไหนทักษะยังไงเรื่องของคุณสมบัติของคนจะเป็นยังไงเมื่อสอดคล้องกับงานแล้วเขาควรจะอยู่เลเวลไหนหลังจากนั้นเราก็มาวิเคราะห์ข้อมูลจากตลาดโดยอาศัยข้อมูลการสำรวจค่าจ้างดีๆสักชุดหนึ่ง2ชุดนะครับเอามาอ้างอิงเพราะเดี๋ยวนี้ survey เรามีเยอะครับหาทั้งไทยทั้งเทศได้ในตลาดเราค่อนข้างเยอะอยู่แล้วก็หาดูว่าสอดคล้องกับองค์กรของท่านเล่มไหนบ้างแล้วก็ทำเอาเข้ามาเอาข้อมูลมาทำเรื่องโครงสร้างเงินเดือนส่งให้ CEO อนุมัติหลังจากนั้นพอมีโครงสร้างเงินเดือนแล้วเนี่ยต้องบอก CEO ของท่านทันทีว่าเราจะต้องเคารพกฎเกณฑ์ที่เราทำขึ้นมานะ เราไม่สามารถจะปล่อยอำนาจตรงนี้ให้กับผู้จัดการไปจ้างกันเองได้นะครับ เพราะตอนนี้เรามีโครงสร้างเงินเดือนละ พนักงานคนไหนขอเงินเดือนสูงปรี๊ดไม่เป็นไรเรามาดูว่าคุณสมบัติของคนคนนั้นเป็นยังไง เทียบกับงานที่ทำแล้วมันใช่ไม่ใช่ ซึ่งถ้าเรามีการเปรียบเทียบตลาดอยู่เป็นระยะเนี่ยจากประสบการณ์ของผมนะผมว่าโครงสร้างเงินเดือนมัน cover ได้อยู่นะครับในอัตราที่อาจจะมีบางคนขอสูงกว่าตลาดนิดหน่อยเนี่ยแต่ถ้าเราไม่เคยอัปเดตโครงสร้างเงินเดือนเลยนั่นสิอันนี้จะเป็นปัญหาเพราะว่าโครงสร้างเงินเดือนมันจะต่ำไงฮะเอาแค่ปัจจุบันเนี้ยเราไม่เคยผ่านไป 3-5 ปีถ้าเราไม่เคยอัปเดตโครงสร้างเงินเดือนเลยนะครับตัวเลขมันจะต่ำแน่นอนเพราะมันต่ำปุ๊บตัว manager เองก็จะมาบอกเราว่าเขาไม่สามารถจ้างคนได้เลยในตัวเลขที่ HR เสนอมาหรือในโครงสร้างเงินเดือนปัจจุบันเราดังนั้นเนี่ยเห็นไหมผมก็เลยต้องไปตกลงเงินเดือนกับผู้สมัครใหม่เลยเพราะว่านั่นคืออัตราตลาด HR ทำไมถึงไม่บอกตัวเลขที่มันสูงกว่านี้นั่นคือเหตุที่ผมเจอมาจริงๆกับหลายองค์กรที่มันเป็นปัญหาแบบนี้สาเหตุแบบนี้คือโครงสร้างเงินเดือนไม่ได้อัปเดต ดังนั้นเราคงต้องติดตามนะฮะโดยเฉพาะยุคนี้สมัยนี้ที่ข้อมูลมันเปลี่ยนเร็วมากมีเงินเฟ้อที่มันสูงบางองค์กรก็ยกกระบิเลยดังนั้น Survey เนี่ยสำคัญนะครับ Salary Survey Compensation Survey ท่านจะต้องไปอ้างอิงตลาดให้ได้แล้วพอได้ข้อมูลมาทำระบบการจ่ายทำโครงสร้างเงินเดือนถึงจุดนี้แล้วเนี่ยทุกฝ่าย นะฮะจะต้องใช้ นโยบายเดียวกันในการบริหารค่าตอบแทนเพื่อไม่ให้เกิดแบบต่างคนต่างไปกำหนดกันเองอยากขึ้นใครก็ให้อยากไม่อยากขึ้นใครก็ไม่ต้องให้ซึ่งแบบนี้มันก็จะเกิดความไม่โปร่งใสและก็ไม่เป็นธรรมนั่นเองอันนี้คือสิ่งที่มักจะเกิดขึ้นจริงนะครับในบางองค์กรลองดูแล้วกันนะฮะถ้าองค์กรของท่านมีพื้นฐานคล้ายๆแบบที่ผมเล่ามาเนี่ยนั่นแสดงว่าอีกไม่นานอ่ะเรื่องของการบริหารค่าตอบแทนของท่านจะทำให้เกิดปัญหาอื่นๆในการบริหารคนตามมาอีกเยอะทีเดียวก็ลองเอากลับไปเช็คเรื่องของ compensation system ของท่านดูนะครับก็ฝากประเด็นวันนี้ไว้ประมาณนี้นะฮะพบกันใหม่ในครั้งหน้าครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ